สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saintpeacestation และอยู่ผมปอเช่นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า OnecHuman เป็นไงกันบ้างครับ อัปเดตใหม่ได้กันไปลองกันแล้วหรือยัง อีเวนต์ Christmas Eve ตะลุย dungeon ลูน่า อัปเดตกาชา และตัวของ Battle Pass ใหม่ ได้ไปจับจองกันมาบ้างแล้วหรือยัง แต่โดยหลักๆแล้วคลิปนี้พี่จะมาสอนการทำอีเวนต์ Christmas Eve และการลง dungeon ลูน่ากันนะครับ โดยจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น พวกเราไปรับชมพร้อมกันได้เลย มาดูที่กิจกรรมแรกกัน Decorate with Tree จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมถึงวันที่ เจ็ด มกราคม ยาวไปถึงปีหน้าเลยเนาะ เราจะสามารถเดินทางมายังสถานที่จัดกิจกรรมได้บริเวณทางขวาล่างของ map เกาะรูปหัวใจ แต่ถ้าเป็นใน The Way of Winter ต้องเข้ามาบนบริเวณเกาะด้านบนแทนนะครับ เป็นรูปต้นคริสต์มาส โดยวิธีการเล่นนั้นเพียงแค่เราไปฟาร์มของตกแต่งต้นไม้จากการเก็บทรัพยากร การฆ่า monster ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็น monster ปกติตาม map การลงไซโล และรวมถึงการฆ่า monster ในช่วงเวลา Lunar Event ก็ drop ทั้งหมด เมื่อเราฟาร์มของตกแต่งจนพอใจแล้ว เราให้เราเดินทางมายังเกาะที่จัดกิจกรรม และเดินเข้าไปคุยกับต้นไม้เลยนะครับ ก็จะมีกด F นะครับ กด F เข้าไป ในหน้านี้จะเป็นการที่เราต้องใส่ของตกแต่งลงไป ซึ่งของรางวัลจะเป็นตั๋วตีตุน หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งถึงสอง ใบ แล้วแต่โชคพยายามให้ point ไม่เกิน หนึ่งพัน จนมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทดไปรอบหน้า อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าพี่จะแลกได้กี่ใบกันนะครับ ไปดูพร้อมกัน ใส่ไปทั้งหมดปุ๊บ เห็นไหมว่าแต้มมันเกินมาเยอะค่อนข้างเยอะ พี่ก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับ เราใส่ไปประมาณ สี่สิบ กว่าอันเนาะ ลองดูก่อน สี่สิบ กว่า สี่สิบ กว่าอันได้เท่าไหร่ อ่า ใส่ สี่สิบ อันปุ๊บ point ไม่พอขึ้น แปดพัน แม้ตอนนี้ เจ็ด ปุ๊บ อ่า ได้แล้ว พอได้ แปดพัน มาแล้ว เราก็เห็นไหมจะได้ตั๋วมาคือ แปดถึงสิบหก ใบ กดแลกไปนะครับ อ่า ได้มา แปด ใบ ก็แล้วแต่โชคนะครับ ใครได้เยอะก็โชคดีนะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตกิจกรรมการตีตุ่นนะครับ ให้เรามาที่ต้นไม้ตรงนี้จะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เกาะก็ได้นะครับ ให้กด G นะ ปึ๊บ จะเข้ามาสู่วิสไตนะครับ ก็มาเรามาดูกันเลยเป็นยังไง เรามีตั๋วอยู่ แปด ใบจากที่แรกมาเมื่อกี้กด Play เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นค้อนธรรมดา หรือค้อนแบบค้อนสีเงินนะครับ ค้อนสีเงินก็จะได้เขาเรียก damage ที่มากขึ้นนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นค้อนชิมมี่ก็จะเป็นค้อนที่ตี damage ห้านะครับ อ่า เรามาดูค้อนสีเงินกัน ว่ากิจกดเข้ามา เริ่มการตีตุน เก็บแต้มนะครับ ไหน สามารถกดรัวๆได้นะครับ ยิ่งตัวพลังเยอะมันก็จะได้ของไอ้แต้มที่เยอะนะครับ เอาเฮ้ยลงไปเฉย ถ้าเราตีแล้วไม่ตายแล้วเราปล่อยเนี่ยมันมันจะมันจะลงไปเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยต้องระวังด้วย บางทีกดครั้งกดหลายๆทีแล้วแบบ มันชอบแบบซ้อน อ่าได้ สี่พันเก้า อ่าได้ของรางวัลอะไรกัน เห็นไหมก็ได้ตั๋ว final นะได้ตั๋วไอ้นี่ด้วย เรามาดูกันครับ อันนี้ดีมากเลยนะ อ่ามีสามารถ play again นะครับ เดี๋ยวอะไรทีหลังเรามาดูกันว่าได้ถุงมาแลกอะไรได้บ้าง นะครับได้ถุงมันมานะ อ่าเลือกปุ๊บกด F สามารถเลือกแมวได้นะครับ แมวตกแต่งบนหัวก็เก๋นะครับ Hide and Seek Headwear นะครับ สวยมากๆ แต่งตัวกันเลยจะเป็นยังไงนะ นี่ก็จะมีแมวบนหัวนะครับ น่ารักโกเก๋นะครับ อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับ เห็นไหมน่ารักกระพริบตาเองด้วย ถือว่าเป็นของดีชิ้นหนึ่งเลยนะ เท่านี้ยังไม่พอ ในเกมยังมีกิจกรรม login นะครับ สามารถ login ได้ถึง สิบสี่ วันเพื่อรับของตามที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะ มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งครับ With Cosmetic Collection เมื่อเราเติมซื้อกาชาหรือว่า Battle Pass เนี่ย ก็จะสามารถมา unlock ตัวของกรอบรูปนะครับ เอาไปติดบ้านโกเก๋ได้นะ และมาดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Crimson Knight Showdown ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราต้องลงไปลุยกับ monster ใน dungeon นะครับ มีอยู่ประมาณสิบ wave นะครับ ก็สามารถที่จะลงคนเดียวก็ได้ หรือลงเป็นปาร์ตี้ก็ได้ แล้วก็จะได้รับของรางวัลตามที่อยู่ด้านขวานะครับ เมื่อเราลงผ่านนะ ตัวนี้ก็ยังลงได้แค่ระดับแรกอยู่ อีกสองระดับอาจจะต้องรอวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกัน เป็นไงกันบ้างครับ อัปเดตมาใหม่ สอง กิจกรรม แจกของกันจุกๆ ดูหน้าก็ไม่ได้ยากเกินไป ก็สามารถที่จะโซโล่กันผ่านได้นะครับ รับของกันก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆ มาเก็บกันนะ เห็นไหมหมวกน่ารักมากเลย ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใด พี่ขออภัยณที่นี้ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ support พี่ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบาย